น้ำแข็งเลย รถจอดทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้เมื่อคืนแม่คะนิ้งเกาะเต็มเลย
ย่อหนึ่งสองเพิ่มแสงไหม เออเออลดแสงลดแสง ติดเขา เขาไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวซื้อน้ำเดี๋ยวอุ้ยเขาจะถ่ายรูปเดี๋ยวซื้อน้ำแข็งเกล็ดไปขายเอ้ยซื้อน้ำแข็งเกล็ดไปให้แล้วเนี่ย นี่ ไป
เราก็ลงมาตัวอย่าง มาพูด เขาบอกว่าเนี่ยก็คนนี้นะที่บอก
ฮัลโหล
มองขึ้นมาบนห้องน้ำเอาแม่แม่
อยู่ตรงนี้เนี่ยคุณคุณไม่ทำยัง
แก้วโกโก้ลูกมามา เอาไปนั่งรอนั่งนะ
เออ
ปั่นจักรยานเลย
น้ำแข็งเลย รถจอดทิ้งไว้นะครับรถจอด ทิ้งไว้เมื่อคืน แม่คะนิ้ง เกาะเต็มเลยนะครับ จอดทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมหกเจ็ด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ